มา ขาดมันขาดวะเหนื่อยแล้ว อุ้ยโอ้ย โอ้ย
อะไรอ่ะ
เจอดีแล้ว ของจริง โอ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย
อู้
จะจะเอียงอย่างนี้เอียงให้มันเห็นกล้องเออ
อู้ อะไรอ่ะ
หนักน้อยหนัก
หนัก
มันใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้วิ่งอย่างเดียวเลยอู้อู้อย่าหลุดนะ ขอร้อง
โคจิก
วันนี้ลองไมโครจิกสิบห้ากรัมดูนะคะ ยังไม่ได้เห็นตัวเลย วิ่งออกอย่างเดียวเลย
หมายสะพานใหม่
หมายสะพานใหม่เกาะสีชังค่ะ
คือเขายังไงของคือเขา
เออกอมุ่งมุ่งโง่ของเตยมานะเตยเคาะไม่เป็นด้วยซ้ำนะ
ตี ตีไปข้างนอกหรือตียังไง
ตีข้างนอก
ตีไกลเหรอ
ก็ไม่ไกลนะพี่ก็เห็นเตยตีเตยตีได้ไกลไหม
ค่อยเล่นค่อยเล่นไป พอตั้งนาน
โอ้ยปวดแขน ยังวิ่งอยู่เลยนะคะ
ตึงตัดเลยตึง
โอ้ยปวดแขน เตยกลัวมันหลุดนะอ้วน
ไม่หลุดไม่หลุด ยังไงก็ไม่หลุด แต่มันจะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ดีนะเอาสายตรงนี้มัน
ไม่เข้า วิ่งอย่างเดียวเลย ต้องปิดเบรกอีกไหม
เล่นๆนะโดนหักเพราะข้างหลังก็โดน
มันอยู่ไหนสายมัน
เอาไงมาเดินตามเดินตามมา
มองไม่เห็น
ไปไปไปเลย เดี๋ยวมันเข้าเรือ
โอ้
หมานจัดวันนี้หมานจัด นะยังไม่ขึ้นนะครับ สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ยังเลยนะ มันทื่อๆนะ จะวิ่งก็ไม่วิ่งมันทื่อ ไหวไหม
เนี่ยยังวิ่งอยู่เลย
มาอยู่ตรงนี้นะถ้า ยังกดอยู่หน้าดินอยู่เลยอะ
ใช่ครับ
อย่าให้มุดอย่างเดียวออกกันเยอะ
อย่าให้มุดอย่างเดียวอ่ะ
อันนี้จะระเบิดไหม
ฮะ
คันเราอะ
คันไม่หรอก เราหวานอยู่ อย่าไปง้างอย่างนั้นเดียอย่าไปงัดอย่างนั้นเดีย
ดูดิมันยังวิ่งอยู่เลย
ปลาปลาหรือลูกปลา
ไม่ได้ นะครับ โปรเบนโดนของใหญ่นะครับ ยังไม่ขึ้นเลยครับ
มาเถอะขอร้อง
สีขนเล็กสนุกกว่านะ
เออ
แบบสีกุลสนุกกว่า ได้ยังน้าก็จะขึ้นให้เนี่ยน้ำน้ำมันไหนหมดแล้ววะ โหดูครับ action คัน สองขีดแปด นะฮะ
ดูดิยังวิ่งอยู่เลยอะ
สาย พี อี ศูนย์จุดหก นะ โอ้โหดู action คัน เมเจอร์คราฟโซพาร่านะ ให้ได้ห้อยเออนะเล่นปลาตัวเองต้องเล่นให้ได้เออโอ้โหไปแล้วไปแล้ว สิบห้านาทีผ่านไปนะฮะยังไม่ขึ้นน้ำเลยนะครับ สู้ๆครับ โอ้โหไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมครับ ฮ่า เป็นเพราะไมโครจิ๊กครับโดนนะ เล่นมาสิบห้านาทีนะครับ ยังไม่ขึ้นนะ ปลาอะไรนะครับ สะพานใหม่เกาะสีชัง มาทางหน้าพี่แดงยังไม่ขึ้นมา
เจ็บ
มาพี่ช่วย
โอ้ย นี่มันอยู่ตรงนี้วัน มันลากลง
ครับมันไม่ยอมขึ้นน้ำครับ
เออลืมนึกถึงเต่า
เต่านี่ฮาเลยนะห้อยเดือ
ลืมนึกถึงเต่า
นะ
เออ
ขาดมันขาดวะเหนื่อยแล้ว เนี่ยมันไม่ยอมครับ มัน มันวิ่งกลับไปอะ สายเล็กด้วยครับ สายสายจุดหกครับมัน อัดสู้ไม่ได้อะ
เนี่ยมันอยู่แค่ตรงเนี้ยแต่มันไม่ขึ้น
โอ้น่าจะใหญ่วะ ถ้าเป็นปลาใหญ่อยู่ โอ้โหดูดิ เฮ้ยไม่ยอมเว้ยห้อย ตั้งนานแล้วนะ เธอตกปลาอะไรเนี่ย
ปลาเต่า
เออชก ขาดขาด ยังไม่ได้กลับบ้านแล้ว ในลงเรือแล้วเงี้ยในลงข้ามเกาะแล้ว อือ อ๋อ อ่ะ ขึ้นมา โอ้ย
อยู่นู่นระวังเข้า
ถ้าเข้าเสานี้ก็จบ มันเห็นขาวๆแล้ว
อะไรขาวๆ
โอ้โห ไปแล้ว
นี่ หลุดเหรอ นี่
เข้าเสาแล้ว
เข้าแล้วทีเนี้ยนี่นี่อ้วนเข้าแล้วเนี่ย เย็ดเท่
ข้าวสาว
เท่
ไม่ไหว
นี่นี่ เข้าแล้วเนี่ย
อืมไม่น่าไหวครับ ไม่ขึ้นเนาะ
ออกไปแล้วนู่นนู่นนู่น
ไปแล้วไปกระเสาแล้ว
โอ้มุดไปแล้วโอ้ ออกไปแล้วนู่น
โอ้เห็นตัวแล้ว ไกลละไกลละ
โอ้เห็นตัวแล้วเออ
ไกลละ ไกลละไกลละ
เพราะว่ามันจะมาเสานี่เสานี่ ออกไปแล้วนู่นนี่นั่นเลยนั่นเลย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้
ตะคองตะคอง
โอ้ย
พี่เอาเอาอันนั้นน่ะพี่เอาเอาเมื่อกี้
ครับ
เกี่ยวได้ใช่เกี่ยวได้
โอ้ย
เอาเตะเตะเตะเล่น
ไม่น่าเลย
อ่ะ นี่คนตกได้
พี่กลัวมันหลุด
ไม่รุดไม่รุดมันลอยน้ำแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่นยัง เอออย่าไปล้างอย่าไปล้างปล่อยมันไปปล่อยไป
พี่อะเล่นเลยกลัวมันหลุดเอาปลาก่อน กลัวมันหลุดเอาปลาก่อน
โอ้มันสู้จริงครับ
ของละ เฮ้ย แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ตะคอง
ตะคองครับ
มันนานแล้วแหละ
ตะขอมันถูก
โอ้
เราลังมันเต็มเลย
ไปเออ
ตะขอมันไม่มีคมเลย
ใช่ใช่นะ
แล้วมันเยอะนานแล้วแหละสายมัน
มันเยอะนะ
ไอ้นั่นแหละขอบคุณค่ะ
ให้เห็นตัวก็ดี
<laughs>